ดีค่ะกราบสวัสดีนะคะผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านนะคะวันนี้พบกันกับเมเนตรนภา แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะเนื่องจากว่าเมย์ก็เนี่ยค่ะ เพิ่งผ่านพิธีปลุกเสกนะคะเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนา ของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตมานะคะ ก็เลยเพิ่งมีเวลามาไลฟ์นี่แหละนะคะ เสียงก็ขาดขาดหายนิดนึงนะนี่ค่ะใครที่ได้ดูและได้ติดตามนะคะในเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีไปนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับใครที่ร่วมจองเข้ามานะคะเพราะว่าเมย์บอกย้ำตลอดเลยว่าเมย์สร้างไม่เยอะสร้างทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เหรียญ นะคะแล้วถ้าเกิดว่ายอดจองเต็มก็คือได้แค่ถวายหลวงปู่นะ แต่ตอนนี้ยอดจองยังไม่เต็มแต่ว่าเมย์จะมาเปิดให้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ในราคาจองนะนะคะเพราะว่าเผื่อใครที่อยากได้แบบว่าไม่อยากรอนะคะไม่อยากรอและมากเหนือไปกว่านั้นในวันทำพิธีนะคะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมากมายเลยค่ะทุกคนนะคะและ หลวงปู่นะคะบอกย้ำว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่ทุกคนตามหา นะคะเพราะว่าหนึ่งเลยจะสร้างไม่เยอะและสอง เมื่อผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อย คนรับเหรียญไปแล้วจะเกิดปาฏิหาริย์นะคะเมย์เชื่อมั่นเสมอว่าศรัทธาบารมีเกิดนะ ในรุ่นเสมาสมปรารถนานะคะพิธีสุดเข้มขลังนะคะหลวงพ่อชลัดขันติโกนะคะร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก และมากเหนือไปกว่านั้นหลวงพ่อชลัดนะคะท่านพาทำพิธีพราหมณ์นะคะพาทำพิธีพราหมณ์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นประธานให้ในการจุดเทียนชัยนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ ศิษย์องค์เดียวนะคะที่เดินธุดงค์ตามหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะที่เดินธุดงค์ตามนะคะ หลวงปู่ทองมาถาวโร และท่านเป็นองค์เดียวนะคะที่สำเร็จวิชากินนารีนะคะวิชากินรีนะวิชากินนารีนะคะแล้วก็นะคะที่มากเหนือไปกว่านั้นหลวงปู่สมศรีนะคะท่านก็มีญาณอย่างรู้เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ หลวงปู่สมศรีนะคะ อันนี้คือขันน้ำมนต์ของหลวงปู่สมศรีนะคะ เมแต่เมมองอ่ะเมมองเป็นยันนะเมมองเป็นยัน ขันน้ำมนต์หลวงปู่นะคะและเนนเนนเปาที่ติดตามหลวงพ่อชลัดขันติโกนะคะเนนเปาก็บอกว่าเป็นยันอะไรนะเมจำไม่ได้ เนนเปาบอกว่าเป็นยันอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะเมย์ก็ลืมวันนั้นวันนั้นเนนเปาพูดอยู่ นี่ค่ะหลวงพ่อชลัดขันติโกนะอันนี้คือเป็นขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อชลัดนะคะเป็นขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อชลัด นะคะ วันนั้นเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะคะ ขณะทำพิธีนะคะ เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎด้วย นะ นี่ค่ะ ปลุกเสกนะคะ ปลุกเสกหน้าลานองค์พญานาคนะคะ องค์พญานาคเจ็ดเศียรณวัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เมย์อยากให้ทุกคนได้รุ่นเสมาสมปรารถนาไป เพราะว่าเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่ ที่เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกด้วย เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกไม่พอ และด้านหลังนะคะ เป็นยัน เป็นยันองค์พญานาคเจ็ดเศียร และด้านหลังเป็นยันที่หลวงปู่นิมิตเห็นด้วยตัวท่านเองก็คือ ท่านให้ตั้งชื่อว่าเป็นยันเรียกเงิน แต่พระอาจารย์ พระอาจารย์ชรัตน์นะคะ หลวงพ่อชรัตน์ท่านบอกเมย์ว่า ยันนี้เป็นยันกินนรี ท่านบอกเมย์แบบนี้ แต่เมย์ไม่รู้หรอกนะคะ แต่หลวงพ่อท่านบอกเมย์นะ เพราะว่าหลวงปู่ก็บอกไว้ เคยบอกไว้นะคะ ว่าถ้าใครได้รุ่นนี้ไปนะคะ จะได้สมใจปรารถนา และ จะได้เงินได้ทรัพย์มาแบบไม่ตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัว ไม่รู้ตัวนะ เมย์อยาก จริงๆนะ เอาตรงๆเมย์เหมือนกันนะ ได้มาแบบไม่ตั้งตัวเลยนะคะ นี่องค์นี้นะคะ มีเพียงสามเหรียญในโลก เมย์บอกเลย มีเพียงสามเหรียญในโลกนะคะ เป็นเนื้อ เดี๋ยวเมย์ขอเปิดองค์นี้ก่อน เพราะว่า เมย์จะนำรายได้นะคะ ไปบูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรตามที่มีแจ้งประสงค์ไว้ตั้งแต่แรก เพราะว่ายอดจองมีไม่เต็มนะคะ แล้วก็ได้เงินถวายหลวงปู่ตามที่มีเอ่ยไว้แหละนะคะ เอ่ยสัตย์ไว้ว่าจะถวายหลวงปู่หนึ่งแสน ทั้งๆที่ แต่แรกเลยว่าจะให้จองเต็มแล้วถวายหนึ่งแสน แต่ว่าได้เอ่ยไว้แล้วยังไงก็อยากช่วยหลวงปู่ในการสร้างวิหารนะคะ มีก็เชื่อว่าสักวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องเจอปาฏิหาริย์ด้วยตัวเราเอง แล้วก็ได้เงินมาแบบไม่ตั้งตัวได้แบบมาฟุกๆ คือเมย์ก็เจอประสบการณ์ด้วยตัวเองด้วยนะนะคะ เมย์ถึงอยากบอกว่าใครที่เป็นสายมูหรือว่า ใครที่แบบขัดสน ตอนนี้เมย์เชื่อว่าขัดสนหลายอย่างนะคะ เอารุ่นนี้ไปไว้บูชาพุทธคุณนะคะ วันใดวันหนึ่งบารมีปู่เปิดนะคะ บารมีหลวงปู่เปิดแล้ว จะหากันให้ควักเลย เมย์เชื่อว่าตอนนี้นะคะ พระ พระท่านก็เลือกเจ้าของ เจ้าของก็เลือกพระ แต่ว่า ถ้าเรามีไว้ติดตัวก็ ก็เป็นบุญของเรานะคะ ถือว่าเราได้ร่วมสร้างวิหาร ร่วมสร้างวัด วาอารามไปพร้อมๆกันกับหลวงปู่ แล้วก็พร้อมกันกับเมย์นะนะคะ มา องค์นี้จะเปิดให้แบบ นะคะ เพราะว่ามีองค์ มีแค่สามองค์ในโลกนะ มีจะบอกเลยมีแค่สามองค์ในโลก เป็นเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมค่ะ เป็นเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ แล้วก็ลงขอบนะคะ ลงขอบ ลง ขอบซุ้มนะคะ ขอบสี แดง ลงยาขอบแดงนะคะ ซุ้มเขียว ยกซุ้มเขียว พิเศษมากเหนือไปกว่านั้นนะคะ เป็นหน้ากากทองคำแท้ หน้ากากทองคำแท้นะคะ หน้ากากทองคำแท้เนี่ยหน้ากากทองคำแท้ ยุคซุ้มเขียว เนื้อ และที่สำคัญตอกนำฤกษ์ ตอกนำฤกษ์นะคะ ตอกนำฤกษ์เลขหนึ่ง ตอกนำฤกษ์เลขหนึ่งนะคะ ตอกนำฤกษ์เลขหนึ่งเห็นไหมคะ องค์พญานาคเจ็ดเศียรคือเป็นเหรียญที่สวยมาก เป็นเหรียญเสมาที่กาธารัตและสวยมาก ผู้หญิงก็ห้อยได้ ผู้ชายก็ห้อยได้นะคะ เหรียญเสมาสมปรารถนานะ เนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม หน้ากากทองคำแท้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ มี มีให้ราคาที่แบบว่าเอาไปไว้บูชาพุทธคุณ และที่สำคัญจะได้ร่วมบูรณะองค์พระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรด้วยกันนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาโอน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ โอน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลขหนึ่งตัวเดียว เลขหนึ่งนะคะ โอน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่ามีเอาออกมาปล่อยเพื่อที่จะนำรายได้นะคะ ไปบูรณะองค์พระสถูปหลวงปู่ทองมาถาวโรนะ มา ต่อมานะคะ ถ้าอยากร่วมทำบุญด้วยกันก็ร่วมได้เลยนะ ต่อมานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการลังลุ้นแหละ เป็นรายการลุ้นนะคะ เป็นรายการลุ้น ซีนเดิมนะ ซีนเดิม ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะส่งฟรี ซีนเดิม ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ เผื่อบางคนอาจจะได้เนื้อ เนื้อเงิน เนื้ออัปปาก้า เนื้อ เอ่อ สามกษัตริย์นะคะ แต่ว่าซีนเดิมนะ ซีนเดิมนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปลายทาง สี่ร้อยห้าสิบ โอน สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งนะคะ เพราะว่าเราส่งจริงแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญ ทุกคนที่บูชาไปนะคะ ได้ร่วมสร้างบุญกับหลวงปู่เช่นกันค่ะนะคะ ทำ ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ ทำให้เกิดพุทธคุณจริงๆนะนะคะ จะให้ดูตัวอย่างเหรียญลังลุ้นนะคะ จะให้ดูในรายการลุ้นนะ ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็สามารถเข้าไปกราบ หรือผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้าไปกราบหลวงปู่สมศรีได้นะคะ อ่ะ รายการนี้เป็นเนื้อ นี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองระฆังคุ้ยพื้นนะคะ คุ้ยพื้นนะลงยาชาวดีนะคะ คุ้ยพื้นแดงนะคะ จัดสร้างทั้งหมดนะ รายการนี้จัดสร้างทั้งหมดนะคะ จัดสร้างทั้งหมด รายการนี้จัดสร้างทั้งหมด เก้าเหรียญนะ จัดสร้างทั้งหมด เก้าเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองระฆังคุ้ยพื้น ลงยาแดงนะคะ คุ้ยพื้น คุ้ยพื้นลงยาราชาวดีพื้นแดงนะ ราชาวดีพื้นแดง จะสร้างทั้งหมด จะสร้างทั้งหมด สิบห้า องค์ขออภัยอ๋อ เดี๋ยวนะ จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญเนี่ยค่ะ จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญ จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เนื้อทองระฆัง คุยพื้นราชาวดี จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญ ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะ จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญนะคะ จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญ นี่ค่ะ จะสร้างทั้งหมด หกเหรียญนะคะ โอ้ย สวยมาก นี่ค่ะ สวยมาก และรุ่นนี้นะคะ เหมือนหลวงปู่มากๆ เป็นพระของขวัญนะคะ ปี สองห้าหกเก้า รับขวัญนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เราเจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ผ่านมา ตอกพิเศษนะ ตอกพิเศษนะคะ เลขเจ็ดตัวเดียว วันเกิดใคร เลขเจ็ดตัวเดียวนะ ตอกพิเศษ เลขเจ็ดตัวเดียว เลขวันเกิดหลวงปู่นะ เลขวันเกิดหลวงปู่เลย เลขเจ็ดตัวเดียวนะคะ องค์นี้นะคะ ตอกพิเศษเลขเจ็ดตัวเดียว ราคานี้เลยนะจ๊ะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน ราคาโอน แปดร้อยห้าสิบ บาท ตอกพิเศษเลขเจ็ดตัวเดียวนะ โอน แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทางนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ โอน แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทาง เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เลขเจ็ดตัวเดียวนะ เลขโซนวันเกิดใครนะคะ เอาไปไว้บูชาพุทธคุณนะคะ หลวงปู่สมศรีท่านอยู่แบบสมถะเรียบง่ายนะคะ แล้วก็หลวงปู่ไม่รับยศใดๆทั้งสิ้นนะนะคะ ทุกวันนี้หลวงปู่ก็ยังรักษาการนะคะ เป็นรักษาการนะคะ มา เดี๋ยวมีให้ดูรายการลุ้นนะคะ รายการลุ้นองค์นี้ องค์นี้นะคะ มีจีวรหลวงปู่ด้วยนะคะ รายการนี้มีจีวรหลวงปู่ด้วยนะ นะคะ ทองแดงนะคะ ทองแดงมันปูนะ ทองแดงมันปูนะคะ โรงยาจีวรนะคะ โรงยาจีวร จะสร้างทั้งหมด สามสิบ เหรียญ ทองแดงมันปูโรงยาจีวรนะ มีให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ นะคะ ซูมให้ดูแบบชัดๆเลยแล้วกัน เนี่ยค่ะทองแดงมันปูนะคะ ลงยาจีวรสวยมาก จะสร้างทั้งหมดนะคะ สามสิบเหรียญ องค์นี้เลขหนึ่งเจ็ด เลขหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขหนึ่งเจ็ด ทองแดงมันปูนะคะ ลงยาจีวรเลขหนึ่งเจ็ดค่ะนะคะ เลขหนึ่งเจ็ดนะ ราคานี้เลยนะคะ ทองแดงมันปูลงยาจีวร เลขหนึ่งเจ็ด ราคาโอนสี่ร้อยนะคะ โอนสี่ร้อยไปทางสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ โอนสี่ร้อยไปทางสี่ร้อยห้าสิบ แล้วมีจีวรหลวงปู่ไปด้วยนะคะ รายการนี้มีจีวรหลวงปู่ไปด้วย ต่อเลย นะ โอ้โห รายการนี้สวยมากนะคะ องค์นี้นะคะ สวยมากดู โอ้โห สวยงามมากนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะ เป็นเนื้อซาตินนะคะ เป็นเนื้อซาตินเนี่ยค่ะ ซาติน ลง ลงยาคุยพื้นลงยาแดงนะคะ คุยพื้นลงยาแดง อัปปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาแดง หน้ากาก หน้ากากชุบทองคำนะคะ หน้ากากชุบทองคำ รายการที่สิบหก หน้ากากชุบทองคำจะสร้างทั้งหมดสิบห้าเหรียญนะ จะสร้างทั้งหมดสิบห้าเหรียญ แล้วองค์นี้เลขเก้าตัวเดียวนะ เลขเก้าตัวเดียวด้วยนะคะ เลขเก้าตัวเดียว ราคาโอนนะคะ ราคานี้เลยนะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน ให้ราคานี้แล้ว แล้วกันเนาะ เอาไปไว้บูชาพุทธคุณค่ะ ราคาโอนนะคะ แปดร้อยนะคะ โอนแปดร้อยไปทางเก้าร้อย โอนแปดร้อยไปทางเก้าร้อย สวยอะนะคะ จะสร้างสิบห้าเหรียญ โอนแปดร้อยไปทางเก้าร้อยนะคะ ต่อมานะคะ ใครอยากได้ซีลเดิมก็ได้นะนะคะ คือเมย์พร้อมส่งให้เลยนะคะ เพราะว่าปลุกเสกแล้วเรียบร้อย อ่ะ จะให้ดูตัวอย่างรายการที่แปดนะคะ จะให้ดูตัวอย่างรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นรายการหล่อเหล็กน้ำพีนะคะ เป็นเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีนะ สวยมากดูทุกคน เหล็กน้ำพีพุทธคุณมีในตัวอยู่แล้วนะคะ เข้มขลังทุกอนูรูอยู่แล้วนะคะ เข้มขลังทุกอย่างนะคะ เหล็กน้ำพีหล่อเหล็กน้ำพีสวยมากดูนะคะ หล่อเหล็กน้ำพีนะคะ เลขสามสาม องค์นี้เลขสามสาม หล่อเหล็กน้ำพีจะสร้างทั้งหมดสามสิบแปดเหรียญ จะสร้างทั้งหมดสามสิบแปดเหรียญนะ หล่อเหล็กน้ำพีนะคะ องค์นี้เลขสามสาม เลขสามสามและด้านหลังเป็นองค์พญานาคนะคะ ราคานะคะ ราคาโอนเก้าร้อยห้าสิบบาท โอนเก้าร้อยห้าสิบไปทางหนึ่งพันห้าสิบค่ะ โอนเก้าร้อยห้าสิบไปทางหนึ่งพันห้าสิบบาทนะ หล่อเหล็กน้ำพีนะคะ เลขสามสาม ถ้าใครอยากได้ซีนเดิม ถ้าใครอยากได้ซีนเดิมนะคะ ซีนเดิมหล่อเหล็กน้ำพีนะ ซีนเดิมนะคะ ไปลุ้นเอา ซีนเดิมยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ซีนเดิมยังมีอยู่นะ ซีนเดิมเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ หล่อเหล็กน้ำพี ให้ราคานี้เลยนะ ซีนเดิมโอนนะคะ ราคาโอน หนึ่งพัน เอ่อ เมื่อกี้ อ่ะ ไม่ให้ราคาพิเศษเลยนะ หล่อเหล็กน้ำพีราคาโอนเก้าร้อยนะ โอนเก้าร้อยไปทางเก้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหม โอนเก้าร้อยห้าสิบอ่ะ โอนเก้าร้อยห้าสิบ หล่อเหล็กน้ำพีเหลือไม่กี่องค์แล้วนะคะ เหลือไม่กี่องค์แล้วนะคะ ใครทันใครได้นะคะ หล่อเหล็กน้ำพีให้ราคานี้ก่อนนะ นะคะ จำราคาไม่ได้เมื่อกี้นี้ งงสับสนอยู่นะคะ ต่อมา อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ รายการที่สามเต็มแล้วนะคะ รายการที่สามเต็ม ต่อมารายการที่สี่ จะให้ดูตัวอย่างรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ ใครได้ไปแบบว่า โอ้โห แบบน้องเมย์ทำถึงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวลสารนะคะ แล้วก็เหรียญนะ เรื่องเหรียญนะคะ บอกเลยแต่ละเหรียญนี่คือทำพิเศษให้มากๆ ทำด้วยใจจริงๆนะคะ โอ้โห ดู อุ้ยสวยมาก เป็นเหรียญนะคะ นวพายทองคำนะคะ นวพายทองคำ หน้ากากชุบทองคำแท้นะ นวพายทองคำ หน้ากากชุบทองคำแท้นะคะ ไปลุ้นเอาว่าจะได้พายทองคำอันไหนนะ แต่นี่สวยมาก โอ้โห สวยมากทุกคนดู โอ้ย สวยมากนะคะ นวพายทองคำ หน้ากากชุบทองคำแท้ อุ้ย เลขเก้า เลขเก้าตัวเดียว แบบกล้องนี้ไม่ชัดเลยอะ เลขเก้าตัวเดียวทุกคน โอ้โห สวยมาก นวพายทองคำ หน้ากากชุบทองคำแท้ เลขเก้าตัวเดียวนะ เลขเก้าตัวเดียวด้วยนะคะ องค์นี้ราคาโอน อุ้ยมือสั่นเลย หน้ากากชุบทองคำแท้ สวยมาก สวยมากๆนะคะ จะสร้างไม่เยอะด้วยนะ องค์นี้ราคาโอนนะคะ พันห้า โอนพันห้าค่ะ โอนพันห้า หน้ากากชุบทองคำแท้นะคะ โอนพันห้า เลขเก้าตัวเดียวอะ โอนพันห้าค่ะ ปลายทางนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอนพันห้า ปลายทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย องค์นี้สวยมากนะคะ นวพายทองคำหน้ากากชุบทองคำแท้ โอ้โห สวยมากนะ ต่อมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านะ เมย์จะให้ดูเหรียญรายการที่ห้า ถ้าใครอยากได้ซีลเดิมนะ นวพายทองคำหน้ากากชุบทองคำแท้นะคะ ซีลเดิมราคา ราคานี้เลยนะ ซีลเดิมราคา ราคาโอนนะคะ แปดร้อยห้าสิบ โอน แปดร้อยห้าสิบ นะ ซีลเดิม แต่อันองค์เนี้ย รายการ รายการเนี้ยพิเศษมาก เลขเก้าไงนะคะ เมย์ยังให้ราคาแบบพิเศษพิเศษอยู่นะ ต่อมาให้ดูรายการที่ห้าทุกคน รายการที่ห้านะคะ ว้าว สวยมาก องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะคะ นวะคุยพื้นลงยา น้ำเงินนะคะ ขอบ ขอบแดงนะคะ ซุ้มเขียว ขอบแดงซุ้มเขียว ให้ดูแบบนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครอยากได้ซีลเดิมในรายการที่ห้า รายการที่ห้าซีลเดิมนะ ราคาโอนนะคะ หกร้อยห้าสิบ โอน หกร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ โอน หกร้อยห้าสิบ ไปทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ องค์นี้เลขหนึ่งเจ็ด เลขหนึ่งเจ็ด นะคะ ให้ราคานี้เลย โอน หกร้อยห้าสิบ ค่ะ ไปทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ โอน หกร้อยห้าสิบ นะคะ ไปทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ไม่ต้องไปคิดเยอะมากนะคะ เพราะว่าทุกรายการเลยนะคะ ที่บูชาไปถือว่าได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะคะ เพราะว่าสร้างทั้งหมด หนึ่งพันหก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เหรียญแหละ นะ เมย์ถึงบอกว่าแต่ละเนื้อเนี่ยเมย์ทำออกมาแบบพิเศษมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ได้ถวายปู่เต็มๆ และได้ร่วมบูรณะองค์พระสถูปหลวงปู่ทองมาด้วยนะคะ มา รายการที่ห้าไปแล้วนะคะ ต่อมารายการที่หกนะคะ รายการที่หก มีขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ นะคะ เพื่อนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นสะพานบุญร่วมกัน มา โอ้โห รายการที่หก รายการที่หก โอ้ย สวยมากนะคะ องค์นี้รายการที่หกนะ สวยมากนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ มวลสารเมย์บอกเลย มวลสารเมย์ใส่ไปเต็มๆ เหรียญหล่อโบราณที่สวยมากนะคะ รายการที่หก เลขหนึ่งหนึ่ง โอ้โห ขอปู่ว่าให้ได้เลขแบบ พิเศษพิเศษ เลขเบิ้ล ได้เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะ เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง โอ้ เหรียญหล่อสวยมาก องค์นี้นะคะ เหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณ ราคาโอนนะคะ เหรียญหล่อโบราณ โอนเจ็ดร้อยนะ โอนเจ็ดร้อยไปทางแปดร้อย โอนเจ็ดร้อยไปทางแปดร้อยนะคะ ถ้าใครอยากได้ซีลเดิมก็ราคานี้เลย โอนเจ็ดร้อยไปทางแปดร้อยนะ เหรียญหล่อโบราณไม่ต้องรอนะคะ ปิดปุ๊บรับพระเลย มีจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้เลยนะ ต่อมาจ้ะ ต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ด เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ด นะ รายการที่เจ็ดเป็นเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ เป็นเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะ รายการที่เจ็ด มา รายการที่เจ็ดนะคะ โอ้โห องค์นี้นะคะ เลขสองหก เหรียญเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม เลขสองหก สวยมากนะ เหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ รายการที่ เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด เหล็กเปียกยอดพระธาตุพนม ราคาโอน เหล็กเปียก ราคาโอนนะคะ ให้ราคานี้เลยนะ ซีลเดิมนะคะ ซีลเดิมในราคาโอนเจ็ดร้อยปลายทางแปดร้อย ซีลเดิมโอนเจ็ดร้อยปลายทางแปดร้อยนะคะ แล้วก็รายการองค์นี้เมย์ให้ราคาพิเศษเลยนะ องค์นี้โอนหกร้อยห้าสิบปลายทางเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ฟังไม่ผิดนะ นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ร่วมทำบุญหรือยังไม่บูชานะคะ เอาไปไว้เถอะค่ะนะคะ เอาไปไว้บูชาพุทธคุณนะคะ หลวงปู่ ท่านก็ นะ ท่านอยู่แบบสมถะเรียบง่ายแล้วก็คือ ถ้าเป็นแบบเซียนพระอย่างเงี้ย เข้าไปทำอย่างเงี้ย คือมีคนไปขอทำวัตถุมงคลของหลวงปู่เยอะมาก แต่ว่าหลวงปู่ท่านก็รู้ว่าใครเข้าไปแบบไหนนะคะ ท่านก็เลือกว่าจะให้ใครทำนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนแล้วเมย์มีโอกาสที่ได้ถวายงานหลวงปู่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ท่านเป็นพระอรหันต์ระดับนั้นแล้ว ท่านมีญาณอย่างรู้อยู่แล้วนะคะ ที่หลวงปู่ไม่ค่อยมีใครรู้จักก็เพราะว่าหลวงปู่ท่านไม่ค่อยรับกิจนิมนต์ในการปลุกเสกวัตถุมงคลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าวันใดวันหนึ่งบารมีปู่เปิดเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้และทุกคนจะได้ตามหาหลวงปู่เอง อันนี้เมย์ก็เชื่อมากๆ และรุ่นที่เมย์ทำเมื่อก่อนเมย์เคยบอกแล้วว่าเมย์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของเมย์เป็นรุ่นที่ห้า เพราะว่าหลวงปู่เคยทำนายไว้ตั้งนานแล้วว่าคนจะรู้จักหลวงปู่มากขึ้นเพราะรุ่นที่ห้า และรุ่นที่ห้าจะดังมาก และที่สำคัญ ต่อไปคนจะตามหาในรุ่นที่ห้า ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราทำรุ่นที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราไปรู้จักหลวงปู่แล้ว เราก็อ่ะอยากช่วยหลวงปู่สร้างวิหาร ถ้าเมย์ เมย์บอกว่าถ้าเมย์เอาเงินแสนหนึ่งไปถวายปู่ ก็คือจบก็ได้เลยก็ได้ถวาย แต่ว่าคนก็ไม่รู้จักหลวงปู่ แต่ว่านะคะในการสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้จักหลวงปู่ว่ายังมีพระอีกเกจิรูปหนึ่งที่ท่าน มีญาณอย่างรู้และท่านเก่งนะนะคะ และทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะคะ เข้าไปกราบหลวงปู่ได้ หลวงปู่ที่อยู่ท่านอยู่วัดตลอดอยู่ที่วัดป่า วัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เมย์ถึงบอกว่าตอนนี้เราเป็นถือว่าเป็นยุคต้นไปกับหลวงปู่นะคะ และเมื่อไหร่ที่บารมีเปิด เมย์ไม่อยากคิดเหมือนกันว่าว่าเหรียญที่เรามีอยู่จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราแค่คิดว่าเราได้ร่วมสร้างวัดร่วมสร้างวิหารไปกับหลวงปู่สมศรีสุจิตโตเท่านั้นเองนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ร่วมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ